สวัสดีครับ วันนี้ homelandchonburi.com ขอนำเสนอ ตำนานพระรถเมรี พนัสนิคม ตอนที่ 11 วัดไร่หลักทอง ไร่หลักทอง เป็นชื่อตำบลหนึ่งของอำเภอพนัสนิคม จากการเทศนาสั่งสอนพุทธศาสนิกชนของพระสงฆ์ ในวัดเกี่ยวกับพระรถเสนชาดก ไม้หลักต้นนี้ จึงเชื่อกันว่า เป็นหลักล่ามไก่ของพระรถเสน เมื่อคราวออกมาชนไก่กับชาวบ้าน เอาข้าวห่อไปเลี้ยงนาง12ปู่ย่าตายายเล่าว่า พื้นที่ย่านนี้ มีการทำไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลัง หลักนี้ปักอยู่ในไร่ ปัจจุบันชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นไม้ค้างพลู ของคนโบราณที่กินกับหมาก ทำด้วยแก่นไม้แดง ที่ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่ พอชาวบ้านมีความทุกข์ใจ ก็ไปกราบไหว้บูชาบนบานศาลกล่าว เพื่อขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยปัดเป่าความชั่วร้ายออกไป และปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยให้มีแต่สันติสุขตลอดไป ครั้นสมปรารถนา ก็มีการแก้บนและปิดทองตามความเชื่อถือ พอนานๆเข้า ไม้หลักต้นนั้น ก็เป็นสีทองเหลืองอร่ามขึ้นมา จึงได้ชื่อว่า ไร่หลักทอง ซึ่งเป็นทั้งชื่อวัดชื่อหมู่บ้านและชื่อตำบลมาจนทุกวันนี้ ขอขอบพระคุณอาจารย์สมดุลธรรมเนา รองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอพนัสนิคม ได้พาเราตามรอย ตำนานพระรถเมรีที่พนัสนิคม มาณโอกาสนี้
homelandchonburi.com ศูนย์รับฝากขาย เช่า บ้านและที่ดิน จังหวัดชลบุรี และศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพแห่งแรกของชลบุรี ติดต่อโทร 0813447752 และ 0815772705 ค้นหาบ้านและที่ดินในชลบุรีได้ที่ www.homelandchonburi.com และ www.chonproperty.com